คันเล็กด้วยอย่างไง
ติดปากติดปากบ้าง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 ติดปาก
มีไอ้
จัดการเองก่อนเลย
บ้าง
สะใจเลยครับพี่น้องนี
ปากบ้างติดปาก
่
เขาข้างไอ้สัตว์
บ้าง
นี่ครับ
เกี่ยวข้างเกี่ยวสีข้างมา
นั่นเลยวะคือมันฟูจังเย้ยจัง ไป
เดี๋ยวเกี่ยวกัน
ระวังห่างไฟนะ ไอ้หลงพลาดแล้ว กัดไป สัตว์กัดยอกไม่โดนไป ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วครับโอ้ยโอ้ย
ตัวเราอะ
เหวยแล้ว เป็นล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถึงคอเลย ไว้ก่อนก็ได้
สะใจ
คนนี้ก่อน
ย้ำอีกที ตัวเล็กตัวเล็ก ไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ไซโล นี่ กัดเป็น